4 ข้อที่ต้องรู้ก่อนทานนมผึ้ง เอ๊ะมีอะไรบ้าง เรามาทราบพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 บุคคลที่แพ้ผึ้งหรือผู้ป่วยโรคหอบหืดเพราะนมผึ้งมีส่วนประกอบของผึ้งด้วย ข้อที่ 2 ผู้ป่วยเป็นโรคไต อันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ ข้อที่ 3 หญิงตั้งครรภ์หรืออยู่ในช่วงให้นมบุตร ถ้าอยากทานนมผึ้งก็ต้องรอให้บุตรของเรามีอายุ 8 เดือนขึ้นไปค่ะ ข้อที่ 4 ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรืออยู่ในช่วงรับประทานยารักษาโรค เช่น ยาวาฟาริน อันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เป็นเกร็ดเคล็ดลับความรู้ดีๆนะคะ ที่ก่อนเราจะทานอาหารเสริม ไม่อย่างนั้นนะคะ การที่เราจะทานอะไรเพื่อบำรุงร่างกายกลายเป็นให้โทษซะงั้น เราควรต้องรู้ค่ะ และในนมผึ้งก็มีประโยชน์แร่ธาตุวิตามินโปรตีน เยอะแยะมากมายเลยทุกคน คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็สามารถทานได้ค่ะ ได้ประโยชน์ครบจบใน 1 เม็ด และได้ทุกส่วนของร่างกาย เล็บผม ผิวพรรณยิ่งดีค่ะ ไม่ต้องเชื่อนะคะ จนกว่าจะได้ลองทานเอง ส่วนตัวพลอยทานมา 3 ปีแล้วค่ะ ทุกคนว่าผิวหน้าของพลอยอ่อนเยาว์ขึ้นไหมคะ ฝ้ากระสิวไม่มีเลยค่ะ ทานวันละ 1 เม็ดก่อนนอนเท่านั้น